สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ See the Magic ครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ 5 มายากลสุดเจ๋งที่ผมเรียนรู้มาจาก Tiktok ครับ เริ่มมาแรกเลยไหมครับ หายตัว 555infinity หยอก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 เมื่อกี้เป็นแค่ตลกตลกคำๆเฉยๆครับ ทุกอันที่ผมแสดงให้ดูในวันนี้ไม่มีการตัดต่อครับ เหมือนเมื่อกี้ผมเล่นกลไพ่อย่างเงี้ยไม่มีนะครับว่าถืออย่างเงี้ยอยู่ปุ๊บกดหยุดปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนไพ่ในมืออย่างงี้ ไม่มีครับเล่นจริงทั้งหมดเลยครับ ซึ่งมีเฉลยหรือการสอนทั้งหมดเลยครับเพื่อนๆดูจบแล้วเอาไปเล่นได้เลยครับ ว้าวเยี่ยมในวิดีโอนี้ผมจะเล่าเรื่องแบบนี้นะครับผมจะเล่นให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะเฉลยด้วยคลิปจาก Tiktok ครับเพราะว่า Tiktok นี่หลายช่องเลยนะครับที่เขาสอนมายากลครับ เรามาดูกลแรกดีกว่าครับกลไพ่ครับนักมายากลหลายๆคนนี่ต้องเล่นไพ่เก่งครับเพราะไพ่เนี่ยมันมีอะไรให้เล่นเยอะแยะมากมายครับแล้ววันนี้ก็เป็นกลเปลี่ยนไพ่แบบง่ายๆครับอันนี้ให้ดูกันนะครับนี่คือไพ่จริงๆเลยนะนี่ไม่มีทริคไม่มีอะไรนะครับไพ่ธรรมดาจริงๆเลยนะทีนี้เราก็หยิบมา1ใบครับอะไรก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเลือกเลยครับหยิบมา1ใบนะครับ เหมือนอย่างนี้เป็นแปดดอกจิกการเปลี่ยนไพ่นี่ง่ายนิดเดียวครับต้องเสกนิดนึงครับเดี๋ยวมันไม่ได้ครับอับคาราบาปิ้ง1 2 3โอ้ ว้าว ไพ่ธรรมดานี่ครับไม่ใช่ไพ่มายากลเลยนะไพ่ธรรมดาจริงๆนะครับนี่ดูทีไหมดูทีไหมดูนะ ง่ายมากเลยครับเห็นไหมครับแค่เอานิ้วปาดลงปุ๊บไพ่เปลี่ยนเลยครับแต่อย่าพลาดมือนี้หลุดเด็ดขาดนะครับถ้ามือนี้หลุดจะเป็น <laughs> อันนี้ไพ่สองใบครับเทคนิคนี้ผมได้มาจาก Tiktok วิดีโอนี้ครับ ว่าเห็นไหมครับคือเราก็ต้องแบบปรับองศาของมุมกล้องกับตัวเราให้ดีนะครับแล้วมันจะเนียนครับเมื่อกี้ที่ผมเล่นไปอาจจะมีไม่เนียนบ้างเล็กน้อยเพราะว่าผมก็ไม่ใช่แบบเซียนขนาดนั้นครับต้องใช้การฝึกฝนที่มากพอสมควรนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นทริคที่ดีที่เอาไว้เล่นได้ครับใครมี Tiktok เอาไปทำลงได้เลยนะครับอันนี้แบบง่ายๆครับกลเปลี่ยนไพ่ครับมือเอาใหม่นะเอาใหม่นะเดี๋ยวนะครับ1 2 3แต่ตรงนี้ต้องให้เนียนหน่อยนะครับเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจนะว่าผมเนียนหรือเปล่ายังไม่เห็นกันเราต้องเอามือปัดไปให้สุดอย่างนี้ครับแล้วก็พอเปิดลงมาอย่างนี้ มันจะเนียนครับแต่ถ้าเกิดเราไม่เอามือปาดไปสุดงี้นะอย่างนี้นะใช่ไหมดูนะ แอะมันจะเห็นข้างๆนี้เห็นไหมครับตรงนี้จะเห็นครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปให้สุดอย่างนี้นะครับเอาไปลองฝึกกันดูนะครับทริคแรกนี้ง่ายนิดเดียว มาคนที่2บ้างนะครับเมื่อกี้สลับไพ่ไปแล้วมาสลับแบงก์กันบ้างครับไม่ใช่สลับแบงก์20เป็นแบงก์พันอย่างนี้นะครับสลับที่ของแบงก์ครับดูครับตอนแรกเอาแบงก์20วางไว้ล่างนะครับเอาแบงก์พันวางไว้บนครับซ้อนกันที่มุมอย่างนี้ครับแล้วเราก็ม้วนไปครับม้วนขึ้นไปครับม้วนขึ้นไป ม้วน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  ม้วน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  ปึ๊บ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 ปึ๊ บแล้วเราดูสิ่งที่เกิดขึ้นครับตะดาบตะดาบ ตะดาบตะดาบตะดา แบงค์20ขึ้นมาอยู่บนแบงค์พันเลยครับโอ้โห ว้าวเป็นไงครับเมื่อกี้มันอยู่ข้างล่างนี้ใช่ไหมอะแค่ม้วนไปม้วนกลับมันขึ้นมาอยู่ได้ครับ ว้าวโอ้โห ตรงนี้ถ้าได้เห็นชัดต้องดูใกล้ๆมากครับเพราะนั้นเดี๋ยวซูมเข้ามาหน่อยครับเราต้องม้วนให้เล็กๆหน่อยครับเล็กๆเลยนะเล็กๆเล็กแบบมากๆเลยนะครับถ้าไม่เล็กมันจะทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมค่อยทำให้ดูทีหลังนะนี่เอาแบบเล็กๆก่อนดูนะดูนะ เล็กจิ๋วๆเลยนะครับดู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 แวบ ม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปม้วนเข้าไปฮึบ ฟึบ ตรงนี้มันมีการคลายตัวเล็กน้อยเห็นไหมครับพอคลายตัวเสร็จดีถอยมาถอยมาถอยกลับมา ดูครับดูครับดูครับเห็นไหมครับคือแบงค์20 บาทมันเล็กกว่าแบงค์พันไงครับจังหวะที่มันหมุนไปสุดปุ๊บมันก็เหมือนจะคลายหลุดออกมาครับซึ่งผมอธิบายให้เป็นภาพไม่ได้เพราะมันอยู่ข้างในไงครับแต่อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดพับใหญ่มันจะไม่ได้ครับดูนะครับถ้าเราม้วนเป็นอันใหญ่เกินไปนะดูนะม้วนอันใหญ่ๆนะครับไม่ได้ทำเล็กๆนะ ดูครับปึ๊บกลับมา เห็นไหมครับ มันจะไม่ได้ครับต้องม้วนให้เล็กที่สุดนะครับนี่แหละครับทริคง่ายๆเกี่ยวกับแบงค์ครับเห็นไหมโอ้โหแบงค์ยับหมดเลย <laughs> เทคนิคนี้ผมพบเจอมาใน Tiktok แต่เขาไม่ได้สอนนะครับเขาแค่ทำให้ดูและถามว่างงไหมอย่างนี้ครับ ซึ่งตอนแรกผมดูแล้วก็งงจริงอ่ะก็เลยลองมาทำดูเฮ้ยมันทำได้จริงครับก็เลยสังเกตดูแล้วก็อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเป็นไงล่ะทริคง่ายๆสามารถเล่นได้ทุกที่ด้วยนะครับไปเล่นที่โรงเรียนนี่เพื่อนๆว้าวแน่นอนครับสุดยอด ไปดูกลต่อไปกันครับ มาดูกันก่อนเลยครับตอนนี้ผมมีเส้นลวดตรงๆ1เส้นนะครับผมจะใช้ส้อมวิเศษของผมครับในการทำให้มันงอขึ้นครับดูนะครับไม่ต้องสัมผัสเลยนะครับดูมาดิงอขึ้นมา งอขึ้นมา งอขึ้นมา เห็นไหมครับนี่งอแล้ว ทีนี้เอากลับมาดึงกลับมาดึงกลับมา กลับมาสิกลับมากลับมา กลับมาสิ นี่เห็นไหมครับเรียบร้อยเฟียงว่ากระเพาะแพะไปดูวิดีโอจาก TikTok ที่ผมเจอมาเลยครับ
I'm going to show you how to bend this paper clip with your mind, like that. So it's just an ordinary paper clip that you're going to want to open up flat. So the secret behind this is that it was never flat, always bent. Just twist your fingers so it makes it look like.
ในขั้นแรกครับเราก็ต้องเตรียมคลิปหนีบกระดาษมาก่อนครับแล้วเราก็อ้าออกครับงาบ แอบต้องปรับให้สวยงามเล็กน้อยครับตรงด้านที่เราจะเห็นงอเอาเป็นด้านยาวนี้กันครับด้านสั้นนี้ปรับให้ตรงไปเลยนะครับ อ่ะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับโค้งไม่ต้องมากครับทีนี้ก็ทำตามในคลิปที่เล่นเลยครับแต่ตรงนี้เรื่องแสงสำคัญมากนะครับเนี่ยดูนะครับของผมในสตูดิโอมันมีแสงส่องใช่ไหมครับเมื่อเราเห็นรอยต่อตรงนี้ชัดเจนเนี่ยรอยต่อตรงข้อตรงนี้เห็นไหมครับเพราะว่าแสงมันส่องครับเราควรต้องไปหามุมที่แสงมันไม่ตกกระทบมากครับให้มันมองเห็นเป็นเส้นตรงๆธรรมดาครับถ้าเหมือนเป็นอย่างเงี้ยจับผิดได้แน่นอนครับแต่นี่ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับวิธีการเล่นแล้วก็อย่างนี้ครับเราทำให้ตรงก่อนครับแล้วก็ใช้มายากลใส่ครับ จังหวะที่เสร็จแล้วก็หมุนมือครับหมุนนิ้วตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมได้แล้วมันก็งอขึ้นมาแล้วครับทั้งที่จริงๆแล้วมันงออยู่แล้วครับเราแค่ใช้มุมกล้องหลอกครับแล้วก็ใช้การหมุนตรงนี้ครับซึ่งตรงนี้ถ้าจะให้เนียนนะครับตรงก้านตรงนี้ต้องให้ตรงหมดครับเนี่ยเหมือนก้านตรงนี้มันยังมีโค้งๆอยู่ไหมครับจังหวะที่เราหมุนนะมันก็จะเห็นไงครับเราควรต้องให้ตรงทั้งหมดครับแล้วการเล่นกลของเรามันจะเนียนมากขึ้นนะครับอ่ะนี่แหละมายากลง่ายๆเห็นไหมครับแค่มีคลิปนี้ไปอันเดียวก็เอาไปหลอกเพื่อนได้เลยครับ เฟี้ยวว้าว ไปดูกลต่อไปกันเลยครับ มาครับกลนี้เรียกว่ากลน็อตวิเศษครับเหมือนเดิมก่อนอื่นต้องเสกให้มันเป็นน็อตวิเศษก่อนนะครับ ปิ้งซ่อมวิเศษจริงผมเนี่ยเป็นน็อตวิเศษแล้วนะครับมันวิเศษยังไงครับดูครับเราวางไว้ที่มือทั้งสองข้างก่อนนะครับ นี่นะปกติมันก็จะเข้ากันไม่ได้ใช่ไหมมันก็ติดอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามีความพยายามมากพอนะครับดูนะครับ เห็นไหม เข้ามาติดกันเฉยเลยครับดูดิ ติดแบบจริงๆนะนี่ออกมาแล้วเห็นไหม แต่ก็อย่าเผลอนะครับเผลอปุ๊บมันหลุดออกมาได้เลยนะครับ1 2 3มา นะครับโอ้โหอ้าวโห <laughs> ผมเป็นนักมายากลมือสมัครเล่นไงไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่จริงๆเพื่อนอาจจะจับได้เลยด้วยซ้ำครับแต่ก็เนี่ยครับผมดูวิดีโอมาเขาสอนแบบนี้ครับ เห็นไหมครับง่ายนิดเดียวครับทีนี้มันขึ้นอยู่กับชนิดของน็อตด้วยครับเนี่ยเหมือนน็อตบางตัวเนี่ยถ้าเรากดไว้นานๆปึ๊บมันก็จะติดนิ้วเลยไงใช่ไหมแต่ที่ผมหามาได้ในวันนี้เนี่ยเป็นตัวค่อนข้างเล็กเห็นไหมครับมันก็จะหนักๆนิดนึงครับเวลาออกมันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับซึ่งตัวเนี้ยผมใช้กาวช่วยเพิ่มด้วยครับผมเอากาวยูฮูทาตรงนี้เพิ่มเพื่อให้มันติดมากขึ้นครับเมื่ออย่างด้านนี้เห็นไหมไม่ทากาวนะมันจะไม่ค่อยติดเลย เฮ้ยได้อยู่ติดเล็กน้อยครับแบบปึ๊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 บจังหวะที่เราจับตรงนี้เรากดแรงๆครับถ้าเกิดสังเกตตอนต้นมือผมจะกดแรงมากครับเพื่อให้มันติดอย่างนี้ครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ความเนียนแล้วครับซึ่งเมื่อกี้ผมยังฝึกไม่มากพออาจจะไม่เนียนครับเราควรต้องแบบปุ๊บออกมาให้มันแบบชัดเจนเร็วๆครับอันนี้เพื่อนๆดูด้านนี้นะครับจังหวะที่เข้าอย่างนี้ใช่ไหมครับปุ๊บ1 2ว้าปุ๊บอย่างนี้ครับเนี่ยแต่จังหวะคือมันไม่ได้ติดมากพอครับอาจจะเป็นเพราะน็อตมันหนักด้วยนะครับในคลิปตัวอย่างที่เราดูนั่นคือน็อตมันค่อนข้างเล็กและยาวนะครับอันนี้คือมันอ้วนมันหนักอะแต่ต้องทำให้เนียนครับต้องหามุมกล้องให้เจอครับซึ่งมุมกล้องที่ดีควรต้องหันนิ้วโป้งเข้าหากล้องแบบนี้ครับเวลาเราอ้าออกมันจะได้ไม่เห็นไงครับซึ่งยากนะต้องหามุมกล้องที่ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับเรื่องที่ติดตรงนี้ก็ต้องลุ้นเหมือนกันครับเพราะบางทีพอเปิดปุ๊บมันหลุดไงเหมือนไงหามุมกล้องเข้าเงี้ยป๊า บปึ๊บเงี้ย มันก็ต้องยากมันต้องใช้การฝึกฝนนิดนึงนะครับอย่างที่บอกผมอาจจะยังฝึกได้ไม่ดีพอเพื่อนๆเลยจับผิดได้นะครับแต่ก็นี่นะครับเป็นกลที่ผมเจอมาและถ้าเกิดฝึกบ่อยๆเอาไปเล่นกับเพื่อนเพื่อนทึ่งแน่นอนครับอันนี้เป็นกลที่เรียกว่ากล illusion นะครับคือใช้ภาพลวงหลอกตาให้คนดูคิดไปแบบหนึ่งแต่เป็นอีกแบบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะก็รู้วิธีแล้วก็ไปฝึกเล่นกันดูได้นะครับแล้วต่อไปไปดูกลสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับ กลสุดท้ายนี้เรียกว่ากลนิ้วทะลุหูแก้วครับทำยังไงครับมาดูครับขั้นแรกผมก็จะเอาเทปนะครับพันนิ้วโป้งกับนิ้วชี้2นิ้วอย่างนี้ครับพันเลยครับปึ๊บ พันนี้เลยครับ นี่นะครับนี่พอได้อย่างนี้นะครับทีนี้ก็เอาแก้วมาครับเราก็ต้องทะลุเข้าไปในหูแก้วอย่างนี้ครับซึ่งแบบเอ้ยมันจะเข้าได้จริงๆเหรอครับเนี่ย อ้าวเฮ้ย อ้าว เข้าได้เฉยเลยครับ เรียบร้อยครับ อ้าวเฮ้ย เจาะไงทีนี้เอางามไส้ครับ โอ้โห ออกไม่ได้เข้าได้ออกไม่ได้ครับโอ้ยต้องแกะเทปออกอย่างเดียวแล้วโอ้เอ้าเข้าได้ออกไม่ได้เฉยเลยครับ อ่ะนี่นะครับ ว้าว วิธีทำง่ายนิดเดียวมาดูกันเลยครับ ใช่เลยครับก่อนที่เราจะเอาเทปพันครับเราต้องเอาน้ำมันชโลมที่มือก่อนนะครับเพื่อให้มันลื่นครับเดี๋ยวจะให้ดูใหม่จะๆเลยนะครับนี่เราเทน้ำมันไว้ที่มืออย่างนี้ครับ แต่ก็อย่าให้เยอะมากเกินนะครับเดี๋ยวเวลาชูมืออย่างนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับก็ต้องแบบเสด็จนิดนึงให้มันพอลื่นๆพอครับทีนี้ก็เอาเทปมาพัน2นิ้วได้เลยครับพันไปครับปั๊บ นี่พอพันอย่างนี้มันแน่นจริงครับแต่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับมันสามารถถอดออกมาได้ครับเห็นไหมนี่ปึ๊บปึ๊บเห็นนะ ง่ายเลยซึ่งนิ้วชี้ไม่สามารถทำได้แน่นอนครับเพราะว่ามันเหนียวมันติดมือครับแต่ตรงนิ้วโป้งเราลื่นน้ำมันมันเลยไม่ติดไงครับเราก็เลยสามารถเอาเข้าออกได้อย่างง่ายดายครับทีนี้ก็อยู่ที่ความเนียนและความฝึกฝนอีกแล้วแหละครับต้องเอาใส่เข้าครับทางที่ดีนะครับก็คือจังหวะที่ใส่เนี่ยเอามืออื่นมาลงมาปิดครับจะได้ไม่เห็นว่าเราขยับนิ้วโป้งด้านหลังนะครับ เห็นไหม ถ้าไม่เอามือปิดไว้อย่างเงี้ย มันจะเห็น เห็นไหมอาจจะต้องหามุมสักนิดนึงอะครับปึ๊บอันนี้คือผมยังไม่ใช่มือโปรไงก็เลยอาจจะยังไม่เร็วอาจจะมีตะกุกตะกักบ้างครับแต่ถ้าทำให้เร็วนะผมว่าน่าจะเท่นะครับปึ๊บปึ๊บอะไรอย่างเงี้ยต้องลองฝึกฝนนะครับต้องทำบ่อยๆครับแต่ก็เนี่ยครับทริคง่ายๆครับใช้น้ำมันชโลมมือครับเห็นไหมสามารถหลุดออกได้อย่างง่ายได้นี่โอ้โหสุดยอดและทั้งหมดนี้นะครับก็คือ5มายากลสุดเจ๋งที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดผมเล่นไม่เนียนตรงไหนอะไรยังไงนะครับเพราะอย่างที่บอกผมไม่ใช่มืออาชีพครับผมก็เป็นมือสมัครเล่นเพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นานก็เลยอาจจะไม่เนียนมากเท่าไหร่ครับแต่ผมเจอใน TikTok มาไงและผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนสามารถเล่นได้แค่ฝึกให้มากพอครับทุกมายากลบนโลกทุกคนสามารถเล่นได้จริงๆครับอยู่ที่การฝึกฝนครับ ใครฝึกมากก็เล่นได้เนียนใครฝึกน้อยก็โดนจับผิดได้ก็ว่ากันไปนะครับยังไงก็ลองเอา5มายากลพื้นฐานง่ายๆอันนี้ไปเล่นกับเพื่อนๆดูก่อนนะครับทำให้เพื่อนๆอึ้งทำให้เพื่อนๆตกใจว่าเฮ้ยเราก็เป็นนักมายากลเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนๆชอบไหมครับมายากลแบบนี้ถ้าชอบขอคนละ1ไลค์หรือคอมเมนต์บอกมาครับว่าชอบผมจะได้จัด EP 2 3 4 5 ต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้ามี EP ต่อไปผมสัญญาว่าผมจะพยายามฝึกให้เนียนมากกว่านี้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าทุกกลมันต้องใช้การฝึกฝนเพื่อให้เนียนและก็มุมกล้องด้วยหลายเรื่องครับยังไงเดี๋ยวผมก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับอยากดูอีกไม่ไลค์ก็คอมเมนต์บอกมาเดี๋ยวจัดให้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับเหมือนเดิมครับจะผมพิสูจน์เรื่องอะไรจาก Tiktok ก็แท็กมาได้ครับครอบครัวตัวแสบหรือ 55 Infinity นะครับหรือไม่ก็คอมเมนต์บอกตรงนี้หรือ Facebook Fanpage บอกได้ทุกช่องทางเลยครับผมเปิดเช็คดูอยู่ตลอดแล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสุดท้ายทิ้งทวนด้วยกลเดิมดีกว่าครับผมต้องขอลาเพื่อนๆด้วยกลหายตัวนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับไอ้ซองพิเศษจงหายตัว